มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยมีอุจจาระสีน้ำตาลเลยนะ เอาจริงๆ คือตกใจมากๆครับ ก็เลยจะเอาข้อมูลมาบอกทุกๆ คนนะครับว่าสีของอุจจาระเนี่ยจะบ่งบอกต่อสุขภาพของเราได้เลย ฉะนั้นอย่าละเลยต้องเช็คนะครับ สีอะไรจะเป็นยังไงบ้าง ดูคลิปนี้เลยครับ ถ้าเป็นสีเขียวเกิดจากการกินผักหรือผลไม้ที่เป็นสีเขียวเป็นจำนวนมาก ถ้าเป็นสีดำคล้ำเกิดจากการกินอาหารที่มีสีดำและยาบางชนิด ถ้าเป็นสีเหลืองมีความผิดปกติเกี่ยวกับการดูดซึมของลำไส้ ถ้าเป็นสีเทาเหมือนขี้เถ้า เกิดจากภาวะตับหรือตับอ่อนกำลังมีปัญหา ถ้าเกิดเป็นสีดำเข้ม เป็นสัญญาณอันตรายบ่งบอกถึงภาวะเลือดออกภายใน ถ้ามีสีแดงปนเลือด เกิดจากริดสีดวงทวารภายใน หรือเลือดออกในลำไส้ ถ้าเป็นสีอ่อนขาวคล้ายดิน แสดงว่าอุจจาระขาดน้ำดี และก็สีสุดท้ายเป็นสีของผมตอนนี้เลยก็คือ อุจจาระเป็นสีน้ำตาล ก็ถือว่ามีสุขภาพดีระบบทางเดินอาหารเป็นปกติ อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงเนี้ยผมมาหัดกินนัตโตะหรือถั่วเน่าเยอะมากขึ้นในช่วงนี้เลย เรื่องสีของอุจจาระก็สำคัญนะครับ อย่าลืมกลับไปเช็คสีอุจจาระของทุกๆ คนด้วยนะครับ เป็นสีอะไรบ้างจะได้ป้องกันตัวเองนะครับ